ตำรวจตราดรวบแก๊งชาวจีน 9 ราย เตรียมนั่งเรือหนีออกนอกประเทศค่ะ พร้อมมือถือ 48 เครื่องไม่พบพาสปอร์ต คาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์เว็บพนันและสแกมเมอร์ค่ะ พันตำรวจโทพิชิตพื้นแสนสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรไม้รูดจังหวัดตราดสั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนและสายตรวจเข้าตรวจสอบรีสอร์ทแห่งหนึ่งริมชายหาดบานชื่นหลังได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติต้องสงสัยเข้าพักเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบชายชาวจีน 9 คนพักอยู่ในบ้านพักหลังใหญ่ภายในรีสอร์ทโดยไม่สามารถแสดงเอกสารแสดงตนหรือหนังสือเดินทางได้จากการตรวจค้นเพิ่มเติมพบโทรศัพท์มือถือจำนวน 48 เครื่องอยู่ภายในห้องพักจึงควบคุมตัวทั้งหมดพร้อมของกลางส่งสภ.ไม้รูดเพื่อสอบสวนขยายผล เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าในโทรศัพท์บางเครื่องมีแอปพลิเคชันสมัครงานแอปพนันออนไลน์และแอปที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินรวมถึงบางส่วนถูกลบข้อมูลออกไปคาดว่าอาจจะเป็นการทำลายหลักฐานเจ้าหน้าที่ต้องประสานล่ามภาษาจีนจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราดเพื่อช่วยในการสอบสวนโดยทราบข้อมูลเบื้องต้นจากหนึ่งในผู้ต้องสงสัยชื่อเสี่ยวเฉินอายุ 26 ปีระบุว่ามาจากเมืองยูนานประเทศจีนถูกส่งตัวมาที่จังหวัดตราดและจะมีคนมารับต่อไปแต่ไม่ทราบจุดมุ่งหมายปลายทางที่แน่ชัด ต่อมามีข้อมูลเพิ่มเติมว่าชาว จีนกลุ่มนี้อาจหลบหนีออกมาจากพื้นที่ KK Park ที่ประเทศเมียนมาซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์และพยายามเข้ามาในประเทศไทยเพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยมีเครือข่ายคนไทยช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายโดยเหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจจากหลายหน่วยงานทั้งฝ่ายทหารนาวิกโยธินตราดชุดทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่เข้ามาร่วมตรวจสอบและติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลเพื่อหาผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมและตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของกลุ่มชาวจีนทั้งหมดค่ะ